หากจะกล่าวถึงการขายบริการทางเพศแบบโบราณในประเทศญี่ปุ่น หลายท่านคงจะนึกถึงเกอิชาขึ้นมาเป็นอันดับแรก แต่ที่จริงแล้วเกอิชานั้นเป็นเพียงประเภทหนึ่งของวัฒนธรรม sex worker อันยิ่งใหญ่และซับซ้อนของประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น โสเภณีจริงๆของญี่ปุ่นมีคำเรียกเฉพาะตัวว่ายูโจ และทราบไหมครับว่าการขายบริการทางเพศของญี่ปุ่นโบราณยังมีนายโลมหรือคาเงมะอีกด้วยนะ วันนี้ The Wild Chronicles จะพาไปทำความรู้จักกับนางโลมและนายโลมของประเทศญี่ปุ่น ว่าพวกเขามีที่มาที่ไปกันอย่างไร การทำอาชีพนี้ต้องผ่านอะไรบ้าง รวมถึงจะแนะนำย่านโคมแดงชื่อดัง เผื่อใครอยากลองมาเยี่ยมเยือนถึงถิ่นกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของ The Wild Chronicle ด้วยนะครับ ยูโจ มีความหมายแปลตรงตัวว่าหญิงสาวผู้มอบความสุข ใช้ในการอธิบายกลุ่มผู้หญิงหรือนางโลมที่ให้บริการทางเพศแก่ผู้คน ยูโจปรากฏตัวในสมัยเฮอัน โดยมีต้นกำเนิดมาจากมิโกะ ซึ่งเป็นหญิงสาวผู้ประกอบพิธีกรรมบวงสรวงเทพเจ้า คือยุคนั้นศาลเจ้าชินโตมีความเชื่อว่า การมีสัมพันธ์กับมิโกะเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่ง เลยเกิดการค้าประเวณีโดยมิโกะ ปรากฏว่าผู้คนนิยมพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้มาก จนมันเกิดเป็นธุรกิจ มีมิโกะที่แยกมาขายบริการเป็นหลัก ตั้งสำนักอยู่ในบริเวณที่มีคนพลุกพล่าน เช่น บริเวณท่าเรือ เพื่อดึงดูดผู้คนมาใช้บริการ ต่อมาในยุคเซนโกคุ ทางรัฐบาลซึ่งเคร่งศาสนาพุทธ ได้มีนโยบายควบคุมจริยธรรมศีลธรรมของประชาชน เพื่อรักษาความปลอดภัยและควบคุมโรค จึงสั่งให้จำกัดสร้างย่านโคมแดงเป็นหลักแหล่งชื่อว่ายูคาคุ เพื่อให้ยูโจอยู่รวมกันและดำเนินกิจการอย่างเป็นระเบียบ อันหนึ่ง หากนางโลมคนไหนไม่ได้ทำงานอยู่ในยูคาคุ หรือขายบริการแบบไม่ถูกกฎหมาย จะถูกเรียกว่าไบโจ เปรียบเป็นแค่นางโลมชั้นต่ำต้อย ไม่มีศักดิ์ไม่มีสิทธิ์อะไร ถูกรังแกได้ง่าย ตรงนี้ทำให้การเข้าระบบจึงให้ผลประโยชน์ที่ดีแก่ตัวนางโลมเองและลูกค้าไปพร้อมกัน เมื่อพูดถึงย่านหอโคมแดง หลายคนอาจเคยได้ยินเกี่ยวกับย่านโยชิวาระมาบ้าง เพราะมันเป็นย่านอโคจรที่ใหญ่และมีชื่อเสียงที่สุดในเอโดะ ย่านนี้ถูกริเริ่มก่อสร้างในปี หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด โดยบาคุฟุหรือรัฐบาลทหารโชกุน ซึ่งมีกฎปฏิบัติอยู่ ห้า ข้อดังนี้ หนึ่ง ไม่อนุญาตให้สถานเริงรมย์ประกอบกิจการหรือนางโลมออกไปทำงานนอกเขตกำแพงของโยชิวาระ นอกจากได้รับการอนุญาต สอง ไม่อนุญาตให้แขกที่เข้ามาใช้บริการอยู่นานเกินกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สาม ไม่อนุญาตให้นางโลมสวมชุดหรูหราที่ถักทอด้วยเงินและทอง ควรสวมเสื้อผ้าที่เย็บปักด้วยลวดลายธรรมดา สี่ สิ่งก่อสร้างในเขตพื้นที่ไม่ควรหรูหรามากเกินไป ควรสร้างให้สอดคล้องกับสถาปัตยกรรมโดยรวมของเอโดะ ห้า หากพบบุคคลน่าสงสัยเดินเที่ยวอยู่ในย่านเขตนี้ สามารถแจ้งเขตที่อยู่ของบุคคลนั้นได้เลย ไม่ว่าจะเป็นชนชั้นซามูไรหรือพ่อค้าก็ตาม หากมีข้อสงสัยให้รีบแจ้งตำรวจที่ดูแลเขตนั้นทันที โดยโยชิวาระนั้นมีกำแพงกั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านหนึ่งติดกับแม่น้ำ ด้านที่เหลือถูกล้อมรอบด้วยคูเมือง ประตูทางเข้าอยู่ทางทิศตะวันออก ภายในกำแพงโยชิวาระแห่งนี้ มีถนนคู่ขนานจำนวน สาม สาย และตอกเชื่อมถนนสายกลางทั้งหมด ห้า เส้นทาง ภายในย่านนี้มีสถานบริการทางเพศ ร้านอาหาร เรียงรายอยู่ทั้งสองข้างทางของถนน ห้า เส้น และยังมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือ โรงน้ำชาที่พักรับรองสำหรับแขกที่ต้องการมาพบนางโลมชั้นสูงที่เรียกว่าอาเงยะ เนื่องจากนางโลมชั้นสูงระดับ exclusive มากๆ จะไม่อนุญาตให้แขกใหม่ไปหายังสถานที่พักของเธอโดยตรงในครั้งแรก แต่สามารถนัดพบในที่อื่นๆ เช่น โรงน้ำชาอาเงยะ และเมื่อพัฒนาความสัมพันธ์ระดับหนึ่งจึงจะให้เข้าซ่อง ต่อมาในเมืองเอโดะเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่ในปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด โยชิวาระเสียหายไปด้วย ทางรัฐบาลเลยตัดสินใจสั่งสร้างโยชิวาระใหม่ที่เขตอาซากุสะทางชานเมือง ดังนั้นพื้นที่ดั้งเดิมตรงนี้จึงถูกเรียกว่าโมโตะโยชิวาระหรือโยชิวาระเก่า ปัจจุบันคือย่านนิฮงปาชิไม่ใช่โคมแดงอีกแล้ว ส่วนที่ใหม่เรียกว่าชินโยชิวาระหรือโยชิวาระใหม่ แต่สุดท้ายก็เรียกแค่โยชิวาระ โยชิวาระแห่งใหม่นี้มีพื้นที่ประมาณ ห้าสิบเก้า ไร่ ล้อมรอบด้วยคูเมือง มีถนนหลักสายกลางที่ชื่อว่านากาโนโจ เรียงรายไปด้วยต้นซากุระ มีโรงน้ำชาเป็นสื่อกลางในการติดต่อซื้อบริการกับเหล่านางโลม ด้วยความงามอันเลื่องชื่อของเหล่าสาวๆ ทำให้ย่านโยชิวาระแห่งใหม่นี้เป็นศูนย์กลางแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม รวมไปถึงเป็นศูนย์รวมแฟชั่นแนวหน้าของสาวๆในยุคเอโดะ นอกจากนี้นางโลมชั้นสูงยังจะต้องฝึกศิลปะต่างๆ เพื่อสร้างความประทับใจให้กับแขกที่มาใช้บริการ ทำให้มีการแข่งขันการฝึกศิลปะเช่น การแสดง การขับร้องเล่นดนตรี การจัดดอกไม้ ส่งผลให้โยชิวาระกลายเป็นแหล่งศิลปะหลากหลายแขนงเจริญมาก อาชีพยูโจมีระบบชนชั้นที่เข้มงวด ยิ่งเป็นนางโลมชั้นสูง ราคาก็จะพุ่งขึ้นตาม ด้วยเหตุนี้เหล่านางโลมจึงมีการแข่งขันเพื่ออัปเกรดตัวเอง ขอย้อนกลับไปสมัยที่รัฐบาลยังไม่ได้จัดระเบียบยูคาคุก่อน ในตอนนั้นลำดับของชั้นนางโลมมีอยู่สองลำดับคือ ทยู และฮาชิโจโร ตำแหน่งทยูจะต้องเป็นหญิงสาวที่มีความงามเลิศ เชี่ยวชาญทั้งศิลปะดนตรีและกวี มีความรอบรู้สามารถต่อกรกับบัณฑิตชายได้ เปรียบเสมือนเป็นลำดับชั้นสูงสุดของนางโลมในช่วงเวลาดังกล่าว ส่วนตำแหน่งฮาชิโจโรนั้นตรงข้ามกับทยูคือมีความหมายว่าผู้หญิงปลายแถว เปรียบเสมือนเป็นนางโลมลำดับต่ำ เน้นขายบริการทางเพศเป็นหลัก ตัวอย่างของทยูที่มีชื่อเสียงก็คือคัตสึยามะ เธอเป็นผู้คิดค้นทรงผมใหม่ ให้ทำมวยผมเป็นก้อนอยู่ตรงกลาง ก่อนทำปีกผมออกทางด้านซ้ายและขวา ส่วนด้านล่างของผมทำให้มีการโค้งมน ตรงมวยผมตรงกลางจะมีการประดับด้วยที่ผูกผมสีแดงหรือสีชมพู ซึ่งยุคหนึ่งทรงผมนี้ฮิตมาก ส่งผลให้สาวๆในเอโดะพากันทำทรงผมนี้กันอย่างแพร่หลาย จึงมีการเรียกชื่อทรงผมนี้ว่าคัตสึยามะ จากนั้นเมื่อเข้าสู่ยุคโยชิวาระ โดยมีการเพิ่มลำดับชั้นนางโลมเพิ่มขึ้นมาอีกหลายลำดับ มีการเรียงรายที่ซับซ้อน ในที่นี้จะขอแยกให้เข้าใจง่ายเป็นสามเกรด หนึ่ง เกรดสูง เกรดที่มีคำเรียกซับซ้อนระหว่างคำว่าทยูและโออิรัน สอง เกรดกลาง เกรดนี้มีคำเรียกหลากหลาย และแบ่งย่อยๆไปอีกหลายชั้น เช่น โคชิโจโร ซันชาโจโร ไบชาโจโร สาม เกรดล่าง เกรดนี้มีคำเรียกว่าคิริมิเซโจโร ซึ่งอาจจะทับซ้อนกับฮาชิโจโร ซึ่งทุกเกรดจะมีลำดับและความซับซ้อนของตัวเองอีกมาก ในที่นี้จะขออธิบายจากเกรดล่างก่อน ตำแหน่งคิริมาเซโจโร ถือว่าศักดิ์ต่ำที่สุด แต่มีจุดขายคือราคาถูก จึงดึงดูดแขกให้เข้ามาใช้บริการมากมาย อย่างไรก็ตาม นางโลมระดับนี้จำนวนหนึ่งมักเสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็ก เพราะเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ จนบางทีมีการเปรียบเทียบกับนางโลมเหล่านี้ว่าเทปโปโจโร หรือแปลว่าสาวมือปืน หมายความว่าถ้าแขกได้มีความสัมพันธ์หรือได้แตะต้องพวกเธอ อายุขัยของแขกนั้นก็จะสั้นลงด้วย สำหรับโสเภณีเกรดกลางนั้นเป็นที่นิยมมาก เพราะไม่เสี่ยงภัยเท่าเกรดล่าง และไม่เล่นตัวเท่าเกรดสูง ยกตัวอย่างโสเภณีเกรดกลางที่ได้รับความนิยมในโยชิวาระคือตำแหน่งที่เรียกว่าซันชาโจโร ที่พวกเธอถูกเรียกแบบนี้ เพราะซันชาแปลว่าชาสำเร็จรูปที่ใส่น้ำร้อนดื่มได้เลย ไม่ต้องนำชาใส่ถุงแล้วค่อยๆชงในน้ำร้อนแบบใบชา เมื่อเอาไปเปรียบเทียบกับนางโลมที่เป็นชาสำเร็จรูปก็หมายถึงการไม่ปฏิเสธลูกค้า สำหรับนางโลมลำดับชั้นสูงสุดนั้น มีคำเรียกที่เรารู้จักกันดีว่าโออิรัน ที่สามารถแปลตรงตัวได้ว่าดอกไม้แรกแย้ม โดยตำแหน่งโออิรันกับทยูนี้ค่อนข้างทับซ้อนกัน โดยโออิรันตัวท็อปจะเรียกว่าโยบิดาชิ แปลตรงตัวว่านัดหมายเพื่อออก แขกที่ต้องการพบตัวท็อปจะไม่สามารถเข้าพบได้โดยตรง ต้องมีการติดต่อพบอาเงยะก่อนตามที่เล่าไปก่อนหน้า ซึ่งการเป็นโยบิดาชิได้ นอกจากต้องสวยเฉียบแล้ว ยังต้องมีความพร้อมไปด้วยสติปัญญาเป็นเลิศ ในงานศิลปะต่างๆ และมีการศึกษาดี สามารถพูดคุยประวัติศาสตร์ การเมือง กวีนิพนธ์กับไดเมียวหรือซามูไรชั้นสูงรู้เรื่อง โยบิดาชิต้องมีการแต่งกายที่สง่างาม เธอจะสวมชุดไหมคลุมยาวปักลวดลายหรูหรา ศีรษะประดับไปด้วยปิ่นปักผมทำจากกระดองเต่าชั้นดี ถึงขั้นมีผู้เปรียบเปรยว่ารอบศีรษะของเธอเสมือนมีรัศมีเปล่งออกมาราวกับเทพธิดา ทั้งนี้นางโลมญี่ปุ่นนั้นยิ่งอยู่ชั้นสูงจะยิ่งไม่ขายเซ็กอย่างเดียวแล้ว แต่ขายความฟินในการเล่น roleplay ตามจีบ เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์กับผู้หญิงสวยๆ ซ่องหนึ่งจะมีพวกนางโลมเกรดสูงไม่กี่คนเอาไว้เป็นหน้าเป็นตา ในยุคที่ยังไม่มีโซเชียลมีเดีย โยบิดาชิของแต่ละซ่องนั้นมีสถานะไม่ต่างจากดาราในยุคนี้นัก หากเจ๋งพอนางจะมีสิทธิ์เลือกลูกค้าได้ด้วย หรือกล่าวกันง่ายๆว่าถึงมีเงินก็ซื้อไม่ได้ จะให้บริการทางเพศกับลูกค้าหรือไม่ก็แล้วแต่อารมณ์ เรียกว่าลูกค้าบางคนเพียรพยายามให้ของขวัญนางโลมที่ชอบหลายปี แต่อาจจะไม่ได้หลับนอนกันเลยด้วยซ้ำ ได้แต่เข้าอาเงยะรับบัตรจากมือฟินๆไปวันๆ นางโลมญี่ปุ่นมีที่มาหลากหลาย บ้างมาด้วยความสมัครใจของตนเอง บ้างเป็นลูกคนจนที่ถูกขายมาเพื่อเอาเงินไปใช้หนี้ หากคนที่ถูกนำมาขายเป็นเด็กหญิงอายุประมาณห้าขวบ จะถูกเรียกว่าคัมมุโร ถือเป็นเด็กรับใช้ของโออิรัน โดยทำหน้าที่ดูแลโออิรัน เช่น คอยจัดเครื่องแต่งกาย ทำความสะอาด และคอยส่งสารให้ ทั้งนี้ถ้าโออิรันคนไหนมีคัมมุโรส่วนตัวนั้นหมายความว่า เป็นโออิรันที่มีเกรดดี เมื่อคามุโรเติบโตขึ้นประมาณ สิบ ขวบ จะถูกเลื่อนขั้นเป็นยูโจฝึกหัด พวกเธอจะคอยทำงานบ้านให้กับโออิรันและยูโจระดับรองมา ซึ่งหากเธอมีแววว่าจะเป็นเกรดสูง เธอจะถูกซ่องลงทุนอัปเกรดให้ฝึกเป็นโออิรัน โดยจับเรียนคุณสมบัติที่ควรมี หรือศาสตร์วิชาโออิรันร้อยหนึ่ง ซึ่งเป็นพื้นฐานในการบริการลูกค้า การจะขึ้นมาเป็นโออิรันได้ ก็ต่อเมื่อเด็กสาวมีรอบเดือน อันเป็นสัญลักษณ์ของการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ซึ่งต้องผ่านการคัดเลือกจากแม่เล้าอีก ไม่ใช่ว่าทุกคนที่ฝึกเสร็จแล้วจะมาเป็นได้ ไม่งั้นมาตรฐานจะตก คนไหนไม่ผ่านการเป็นโออิรันก็จะถูกให้เป็นเกรดกลาง หรือเกรดล่างทำงานชดเชยค่าลงทุนไป เมื่อคามุโรผ่านการคัดเลือกเป็นโออิรัน แม่เล้าจะมีการจัดประมูลพรหมจรรย์ของโออิรันคนใหม่ ผู้ชายคนไหนที่สามารถให้ราคาที่สูงที่สุด ก็จะได้พรหมจรรย์ของเธอไป การจัดงานนี้เรียกว่าพิธีมิสุอาเงะ เป็นพิธีการเปลี่ยนตัวจากเด็กสาวกลายเป็นผู้หญิงเต็มตัว ทำให้เธอกลายเป็นโออิรันโดยสมบูรณ์ ถึงแม้โออิรันจะเสียพรหมจรรย์ไปแล้ว แต่ราคาของเธอไม่ได้ลดลงแต่อย่างใด เนื่องจากราคาของโออิรันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ หากขึ้นอยู่กับความงามและความรู้ความสามารถของแต่ละคนที่จะเป็นเสน่ห์มัดใจให้แขกกลับมาหาเธออีกครั้ง ขั้นตอนการซื้อบริการสำหรับนางโลมทั่วไปนั้นไม่มีอะไรยุ่งยาก จ่ายครบจบแน่ตามที่บอกไป อย่างไรก็ตาม การเรียกระดับโออิรันมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพราะแขกจะไม่สามารถพบกับโออิรันได้โดยตรงแต่แรก และต่อให้นัดได้ แขกจะต้องทำการฝากเงินไว้กับร้านอาเงยะ คนกลางก้อนหนึ่ง เป็นการทำให้โออิรันเห็นว่าแขกมีปัญญาจ่ายเงินให้เธอมากพอ เมื่อถึงวันนัดหมาย จะมีขบวนแห่โออิรันเพื่อมารับแขกไปยังโรงน้ำชาอาเงยะ โดยโออิรันจะแต่งกายด้วยชุดที่งดงามและดีที่สุด เพื่อแสดงให้เห็นว่าเป็นผู้หญิงชั้นสูง โดยความยิ่งใหญ่ของขบวนแห่ขึ้นอยู่กับฐานะของแขก เกรดของโออิรัน และเงินที่ฝากไว้กับโรงน้ำชาในครั้งแรก แขกที่ต้องการใช้บริการโออิรันคนใดๆก็ตาม จะต้องนัดหมายพบกันอย่างน้อยสามครั้งก่อน จึงจะค่อยสามารถพาขึ้นห้องเพื่อมีอะไรกันได้ โดยครั้งแรกแขกจะถูกเชิญไป เพื่อแสดงความป๋าให้โออิรันประทับใจ จ่ายเงินแพงๆ ไปนั่งกินอาหารและมองโออิรันที่นั่งอยู่บนเวที ซึ่งมีเงื่อนไขคือทั้งสองห้ามคุยกัน โออิรันจะนั่งโชว์ความสวยเฉยๆ ไม่พูดไม่รับประทานอาหาร และแขกก็ห้ามทักเธอด้วย ในครั้งที่สอง โออิรันจะมานั่งข้างล่างกับแขกด้วย ครั้งนี้เหมือนสื่อว่าโออิรันพอจะโอเคกับเขาบ้างแล้ว จึงมานั่งคุยด้วย และยอมกินอาหารในฐานะเพื่อนเท่านั้น ย้ำอีกครั้งนะครับ ในฐานะเพื่อน พอครั้งที่สาม แขกจะถูกเรียกว่านาจิมิ หมายถึงลูกค้าที่มีความคุ้นเคย โดยโออิรันจะมีการมอบชุดอาหาร เครื่องชามและตะเกียบ ที่สลักชื่อของโออิรันให้กับลูกค้า เสร็จแล้วแขกจะต้องนำเงินใส่ซองสำหรับค่าบริการของโออิรัน เมื่อขั้นตอนทั้งหมดนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว แขกจึงสามารถเข้าหลับนอนกับโออิรันได้ และเมื่อแขกมีกิจกรรมลับกับโออิรันคนใดคนหนึ่งแล้ว จะไม่สามารถยุ่งกับโออิรันคนอื่นในซ่องเดียวกันได้ เพราะว่าหลังจากได้เสียกันแล้ว โออิรันกับผู้ใช้บริการก็มีสถานะเปรียบเสมือนเป็นผัวเมียสมมุติ หากแขกไปยุ่งกับโออิรันคนอื่นแล้วถูกจับได้ จะต้องเสียค่าเงินทำขวัญให้กับโออิรันคนแรก เรียกว่าเป็นการ roleplay แฟนอย่างสมบูรณ์แบบ อย่างที่บอกนะครับ สามครั้งนี่คือเคสที่ดีที่สุด แขกบางคนหมดเงินไปมากมาย ก็ได้แต่นั่งมองโออิรันไปเรื่อยๆ ไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวด้วยซ้ำ ซึ่งโออิรันก็ไม่จำเป็นต้องแคร์ เพราะยังมีคนพร้อมแข่งกันมาจ่ายให้เธออีกมาก ถ้าแขกหมดเงินทนไม่ไหวก็ถอนตัวเถอะ ดังที่ว่าอ่อนแอก็แพ้ไป ในลักษณะนี้โออิรันจึงถือว่าเป็นคลาสพิเศษ ได้รับเงินมากมายจากชนชั้นสูง อย่างไรก็ตาม พวกเธอก็มีค่าใช้จ่ายมาก ต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อชุดกิโมโนที่สวยงาม จ่ายเงินให้กับคนรับใช้ รวมไปถึงเด็กสาวที่ดูแลเธอ แม้ว่าโออิรันจะเป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงในอุดมคติ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเธอจะมีอิสระ ต้องทำงานชดเชยคืนเงินลงทุนในซ่อง จนกว่าแม่เล้าจะเห็นว่าคุ้ม ส่วนเกอิชานั้นแท้จริงเริ่มมาจากคนที่คอยเล่นดนตรีและทำการแสดง ที่โออิรันจ้างเพื่อความบันเทิง อย่างไรก็ตาม ต่อมาเกอิชาบางส่วนดันหันมาขายบริการด้วย เพราะว่ารายได้ดีกว่า และมีโออิรันบางส่วนที่หันมาร้องเต้นได้เอง จนในที่สุดความแตกต่างระหว่างโออิรันกับเกอิชานั้นก็เริ่มเบลอๆ อันหนึ่งระบบโสเภณีชั้นสูงที่ว่ามาทั้งหมดนี้ เป็นวัฒนธรรมที่ญี่ปุ่นรับมาจากจีน เวลาดูหนังจีนบางทีนางเอกลำบากต้องไปทำงานในซ่อง แต่ขอขายเสียงอย่างเดียวไม่ขายตัว คือเล่นดนตรีให้แขกฟังอย่างเดียวอันนี้ก็ทำได้ นอกจากนี้จีนเรียกนางโลมตัวท็อปว่าอี้จี เวลาดูหนังจีนบางทีมีฉากเข้าซ่อง และมีโสเภณีคนหนึ่งในซ่องที่สวยกว่าคนอื่น จะอยู่ในห้องชั้นบนๆของซ่อง มีเศรษฐีแข่งกันเอาของขวัญมาให้ และบางทีก็มีฐานะพิเศษกว่าลูกเลี้ยงของแม่เล้าด้วย อันนั้นแหละครับคืออี้จี ในวรรณกรรมจีนจะมีธีมที่ถูกใช้ประจำคืออี้จีตัวท็อปที่มีเศรษฐีมาติดพันมากมาย แต่เธอไม่ชอบกลับไปรักบัณฑิตหนุ่มยากจน เพราะหลงไหลในสติปัญญาของเขา ถึงกับเอาเงินไปสนับสนุนบัณฑิตให้สอบจอหงวน ซึ่งเมื่อบัณฑิตสอบจอหงวนได้แล้ว จะกลับมารับนางไปเป็นภรรยา หรือจะทรยศไปรักกับลูกสาวคุณนางผู้ใหญ่ อันนี้ก็แล้วแต่เรื่อง ใครๆก็สามารถเข้ามาเที่ยวยุคาคุได้โดยไม่มีการจำกัดชนชั้น แต่พวกเขาเหล่านี้ต้องมีเงินมากพอที่จะใช้จ่ายบริการต่างๆ ซึ่งไม่ได้มีแค่เรื่องเพศสัมพันธ์อย่างเดียว จริงๆแล้วยุคาคุเป็นหนทางหนึ่งที่บุรุษสามารถใช้สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง โดยใช้เป็นที่แสดงความมั่งคั่งร่ำรวยได้ กล่าวคือใครเปย์โออิรันตัวท็อปได้มากๆ ก็จะเป็นที่น่าอิจฉาและเป็นที่นับหน้าถือตา ด้วยความที่เป็นผู้ชายนั้นมักมีนิสัยเสียคือหน้าใหญ่เกินตัว ในยุคาคุจึงมักเกิดเหตุที่ชายหนุ่มมีเงินไม่มากพอแต่มาตีเนียนเหมือนรวยบ่อยๆ กลายเป็นปัญหาเรื้อรัง ซึ่งแต่ละแห่งก็จะมีวิธีการจัดการที่ต่างกันไป เช่นบางแห่งนั้นมีการให้นักเลงจับคนที่ไม่มีเงินไปขังในโลงศพแต่ไม่ได้ฝัง ระหว่างชายหนุ่มถูกขังก็ไม่ให้อยู่เฉยๆ แต่โดนบังคับให้เขียนจดหมายหาครอบครัวเพื่อขอเงินมาไถ่หนี้ แน่นอน หากครอบครัวไม่จ่ายก็ต้องอยู่ในโลงจนกว่าจะกลายเป็นศพจริงๆ หรืออาจถูกปล่อยไปพร้อมขายหนี้แบบลดราคาให้นักเลงกลุ่มอื่นไปบังคับทวงมาเอง ทั้งนี้มีผู้ชายจำนวนไม่น้อยมาเที่ยวซ่องและพัฒนาความสัมพันธ์กับยูโจอย่างลึกซึ้ง จนอยากแต่งงานด้วย ซึ่งยุคาคุก็เปิดโอกาสให้พวกเขาไถ่ตัวนางโลมไปเป็นคนรัก ภรรยาน้อยหรือว่าเป็นภรรยาหลวง ราคาไถ่นั้นก็ต่างกันออกไป ค่าไถ่นางโลมเกรดกลางเทียบเงินเฟ้อที่อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า แสนบาท ในส่วนของโออิรานนั้นมีค่าไถ่ตัวที่สูงมาก อยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านบาท และอาจพุ่งไปได้อีกไม่จำกัด ขอให้ตระหนักว่าโออิรันเจ๋งๆนั้นมีสถานะคล้ายดารา ราคาที่พุ่งสูงจึงเป็นราคาของการแต่งเมียดาราด้วยเช่นกัน การหลุดจากซ่องคือชะตาชีวิตที่ดีที่สุดของนางโลมที่จะมีได้ เพราะต่อให้โออิรันตัวท็อป แต่ถ้าเล่นตัวไปเรื่อยๆจนแก่ ไม่มีแขกมาติดพัน ในที่สุดก็จะถูกลดเกรดจนลงไปถึงชั้นล่างสุด และอาจจะต้องพบจุดจบที่โหดร้ายตามประสาคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในด้าน dark side ของสังคม นางโลมที่หลุดจากซ่องจะถูกเรียกว่ามิวเกะหรือเป็นนายตัวเอง อย่างไรก็ตาม พวกเธอจำนวนไม่น้อย มักมีปัญหากับการใช้ชีวิตในโลกภายนอก โดยมักจะถูกนินทาว่าเคยเป็นโสเภณีมาก่อน อันหนึ่งนายโยชิวาระนั้นมีสำเนียงของตัวเอง เป็นภาษาที่ประดิษฐ์ขึ้นมาอย่างไพเราะสำหรับกิมมิคเพื่อให้แขกรู้สึกฟิน เหมือนว่าไม่ได้กำลังหลับนอนกับสาวบ้านนอก สำเนียงนี้ตอนอยู่ในซ่องก็พอหากินได้ แต่ออกมาโลกภายนอกแล้ว หากยังพูดติดปากก็จะทำให้ถูกนินทาแทน ญี่ปุ่นไม่ได้มีแค่นางโลม แต่ยังมีโสเภณีชายหรือนายโลมอีกด้วย นายโลมปรากฏขึ้นให้เห็นเป็นครั้งแรกในยุคเอโดะเช่นกัน เรียกว่าคาเงมะ ซึ่งมักแต่งตัวเป็นหญิงคอยรับแขก คำว่าคาเงมะมีที่มาจากเด็กฝึกหัดการแสดงคาบุกิที่แสดงเป็นผู้หญิง โดยคาบุกิจำกัดให้แค่ผู้ชายเล่นเท่านั้น พอบทผู้หญิงก็ต้องให้ผู้ชายแต่งหญิงเอา หากนักแสดงชายคนไหนสามารถเล่นบทบาทเป็นผู้หญิงได้อย่างสมบูรณ์แบบ จะถูกเรียกว่าโอนนางาตะ เมื่อเด็กฝึกหัดเหล่านี้รับบทบาทเป็นผู้หญิง อายุประมาณ สิบสามถึงสิบเจ็ด ปี จะต้องมีความสัมพันธ์ทางเพศกับผู้ชาย ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกฝน ทีนี้พอคนดูละครแล้วรู้สึกชอบตัวนางเอก ก็มักจะขอจ่ายเงินนอนด้วย จนพวกคาเงมะขายตัวกันเป็นล่ำเป็นสัน กลายเป็นการสร้างภาพจำให้กับผู้คนว่าคาเงมะทั้งหมดคือนายโลม และในที่สุดก็เกิดธุรกิจใหม่ มีคาเงมะที่ไม่ได้เล่นละครแล้ว ขายตัว full time นี่แหละรายได้ดีกว่า ทำนองเดียวกับมิโกะที่กลายเป็นยูโจ full time นายโลมเหล่านี้อาศัยและทำงานในสถานที่ที่เรียกว่าคาเงมะชายะ มักจะมีขนาดเล็กและเศร้าหมองกว่ายุคาคุ เมื่อแขกมาที่ชายะ จึงมักออฟคาเงมะไปใช้บริการที่อื่น เว้นแต่ชายะที่มีขนาดใหญ่จะมีห้องสำหรับการให้บริการอยู่ด้วย คาเงมะมักเป็นเด็กหนุ่มที่อยู่ในวัย สิบสองถึงยี่สิบ ปี เพราะหากอายุมากกว่านี้ ร่างกายจะเป็นชายมากขึ้น และมีความสมชายมากเกินไป ทำให้การแต่งตัวเป็นผู้หญิงดูไม่อ่อนช้อยงดงามเหมือนเดิม เรียกแขกไม่ค่อยได้ คาเงมะบางคนเมื่ออายุมากขึ้น แต่ก็ยังอยากทำอาชีพนี้ต่อไป เปลี่ยนเป็นให้บริการกับแขกผู้หญิงแทนก็มี เหล่าเด็กหนุ่มจำต้องมีการเตรียมตัวดูแลตัวเองเพื่อการเสริมสร้างเสน่ห์ก่อน เช่น ต้องขัดผิวด้วยผงพิเศษที่ทำจากผิวของทับทิม เพื่อให้ผิวสวยกระจ่างใส หรือนำนัตโตะมาถูผิวให้ขาว แปรงฟันด้วยขี้เถ้าไม้ไผ่ นอกจากนี้คาเงมะต้องเตรียมตัวฝึกฝนทวารหนัก เนื่องจากเป็นอวัยวะส่วนสำคัญในการบริการแขก พวกเขามีการฝึกรูทวารตั้งแต่อายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปี ให้มีความยืดหยุ่น สามารถทนต่อความเจ็บปวดได้โดยไม่เกิดความหวาดกลัว การเตรียมช่องทวารหนักของคาเงมะเพื่อให้ง่ายต่อการให้บริการกับลูกค้ามีอยู่ สาม วิธีหลักๆ ได้แก่ หนึ่ง การใช้นิ้วฝึกฝน เป็นการฝึกโดยใช้นิ้วสอดเข้าทางช่องทวารหนักทีละนิ้ว เพื่อให้เกิดความชินก่อนฝึกใช้ของจริง ก่อนฝึกจะต้องตัดเล็บด้วยนะครับเพื่อป้องกันการบาดเจ็บ สอง ฝึกโดยใช้แท่งโบยาคุ เริ่มฝึกโดยการนั่งแช่น้ำเพื่อคลายกล้ามเนื้อที่หูรูด ต่อมานำยาแท่งสอดเข้าไปทางทวารหนัก ปล่อยแช่ทิ้งไว้ระหว่างนอนหลับ เพื่อให้ชินกับความรู้สึกเวลาที่มีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาทางทวาร สาม ฝึกกับของผู้ชายจริงๆ ซึ่งนับเป็นการซ้อมใหญ่ โดยก่อนฝึกจะต้องทำการหล่อลื่นก่อน โดยใช้สารหล่อลื่นที่เรียกว่าอิชิบุโนริ ซึ่งนำมาจากสาหร่ายพันหนึ่งไปต้มกับไข่ขาว เมื่อแห้งจึงตัดแบ่งมาเป็นแผ่น เมื่อจะใช้ผู้ที่ทำการฝึกสอนจะทำการละลายอิชิบุโนริอมไว้ในปาก จากนั้นเอาอิชิบุโนริที่ลื่นเป็นเจล แล้วไปป้ายในทวารหนักของเด็กหนุ่ม และป้ายที่อวัยวะเพศของตนก่อนทำการสอดใส่ การสอดใส่ในแต่ละครั้ง ไม่ใช่การสอดใส่เข้าไปแบบรวดเดียว ต้องค่อยๆสอดใส่เข้าไปทีละนิด ไม่ให้ผู้ถูกกระทำบาดเจ็บเกินไป นอกจากรูทวารแล้ว อวัยวะสำคัญอีกอย่างของคาเงมะคือบั้นท้าย ซึ่งจะต้องมีความอวบอิ่มได้มาตรฐาน สำหรับบั้นท้ายที่ไม่สวยมักมีมาจากการที่กระดูกบั้นท้ายไม่ดีไม่สวย ผิวหนา ช่องทวารหนักแข็งไร้ความยืดหยุ่น โดยคาเงมะต้องมีข้อพึงระวังในการบริการแขกดังนี้ ต้องแปรงฟันและรักษาฟันให้สะอาด เพื่อกลิ่นปากหอมสะอาดสดชื่น สอง ล้างรักแร้และจุดซ่อนเร้นให้สะอาด สาม ห้ามเข้าห้องน้ำในที่สาธารณะที่มีคนเห็นจะต้องแอบเข้า สี่ ห้ามกินอาหารที่อาจส่งเสียงดังต่อหน้าลูกค้าเช่นนัตโตะหรือโซบะ ทั้งหมดนี้คาเงมะไม่มีชนชั้นเหมือนยูโจและต่อให้คาเงมะจะพยายามแค่ไหน ก็ยากที่จะมีสถานะดีเท่ายูโจ เพราะสังคมไม่ได้สนับสนุนพวกเขาขนาดนั้น แขกของนายโลมส่วนใหญ่เป็นพระภิกษุจากวัด เนื่องจากพุทธศาสนาบางนิกายในญี่ปุ่นนั้น ห้ามพระมีความสัมพันธ์ทางเพศกับผู้หญิง แต่เลี่ยงบาลีให้สามารถมีความสัมพันธ์กับเหล่าเด็กหนุ่มแทนได้ แขกของนายโลมอีกพวกหนึ่งก็คือหญิงสาวที่ทำงานในโอคุ ซึ่งหมายถึงฝ่ายในของราชสำนัก อันเป็นที่พักของเหล่าสนมกำนัล รวมไปถึงมารดาของโชกุน โอคุนี้ถือเป็นสถานที่ต้องห้ามของบุรุษในยุคเอโดะ แต่ผู้หญิงสาวในโอคุมักจะออกมาดูการแสดงละครคาบุกิ ดังนั้นคาเงมะกลายเป็นตัวเลือกที่ดีให้กับพวกเธอได้ผ่อนคลายความเหงา นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้คาเงมะชายมักตั้งอยู่ใกล้กับวัดและโรงละครคาบุกิ ในยุคสมัยนั้น การแต่งงานเพศเดียวกันไม่ได้เป็นที่อนุญาต ดังนั้นจึงไม่มีกติกาการไถ่ตัวคาเงมะไปใช้ชีวิตเช่นสามีภรรยาเหมือนกับยูโจได้ ชีวิตของคาเงมะนั้นจึงมีโอกาสที่จะมีจุดจบแย่กว่ายูโจ เมื่อญี่ปุ่นมีการพัฒนาตัวเองเป็นแบบตะวันตกในการปฏิรูปเมจิ ช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า ช่วงนั้นอะไรที่เป็นฝรั่งก็มักจะได้รับความนิยม อะไรที่เป็นญี่ปุ่นดั้งเดิมหากไม่ได้ลงรอยไปกับวัฒนธรรมฝรั่ง ก็เสี่ยงที่จะถูกมองเหยียด ยุคาคุและยูโจ รวมไปถึงคาเงมะ ต่างถูกมองว่าเป็นเรื่องน่าอับอาย จึงค่อยๆถูกยกเลิกไป และต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ทางรัฐบาลก็ได้ประกาศว่าการค้าประเวณีโจ่งแจ้งนั้นผิดกฎหมาย ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังผิดอยู่ แต่ก็มีการเลี่ยงไปค้าประเวณีในกิจกรรมแบบอื่นๆ คล้ายอาบอบนวดในเมืองไทย อย่างไรก็ตาม วัฒนธรรมยูโจยังไม่ได้สูญหายไปอย่างสิ้นเชิง หลายพื้นที่ที่เคยเป็นยุคคาคุ ได้เปลี่ยนมาทำธุรกิจ entertain แขก จึงทำให้เห็นว่าวัฒนธรรมอันมีรากฐานอันลึกซึ้งยาวนาน นี้ยังคงแฝงอยู่ในสังคมญี่ปุ่นอยู่เสมอ ทั้งนางโลมและนายโลมในยุคเอโดะ แม้จะมีคนคอยปฏิบัติ ใช้ชีวิตเหมือนกับเซเลบนำกระแส แต่กว่าจะก้าวมาสู่จุดนี้ พวกเขาต้องผ่านความลำบากมากมาย โดยมีจุดประสงค์คือบริการแขกให้มีความสุขแบบครบครันมากที่สุด เพื่อสมน้ำสมเนื้อกับค่าตัว เมื่อมองดูดีๆแล้ว นางโลมและนายโลมไม่ได้มีหน้าที่แค่สนองความต้องการทางเพศ แต่รวมไปถึงความอยากได้อยากมีอย่างอื่น นางโลมถูกใช้ให้เป็นเครื่องมือแสดงความร่ำรวยและบารมี ส่วนนายโลมสนองตัวตนที่ถูกจำกัดไว้กฎเกณฑ์และศีลธรรมของบางอาชีพ ในบางมุมคนเหล่านี้ถือว่าน่าสงสาร และในบางมุมการมีอยู่ของพวกเขาก็สะท้อนแง่มุมที่เป็นธรรมชาติมากเช่นกัน แม้สุดท้ายนางโลมและนายโลมจะค่อยๆโดนอิทธิพลตะวันตกทำให้กลายเป็นของล้าสมัย แต่อารยธรรมที่เกิดขึ้นในโยชิวาระกลับเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่รวบรวมรากฐานวัฒนธรรมของชาวญี่ปุ่นมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง The Wild Chronicle ของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ คอยติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ